คันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ แค่ หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นสำหรับรถเข้าใหม่อย่าง Toyota Fortuner สองจุดแปด วี เป็นตัวรุ่นขับสอง ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ นี่เลยดูสเปคตัวรถนะครับ ล้อแม็กสีดำหล่อๆเลยคันนี้ ราคาดีนะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้น ใครที่สนใจกำลังมองหา Fortuner ไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลย มีแค่คันเดียวในร้าน ส่วนรายละเอียดเต็มๆเป็นยังไงติดตามในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะ วันนี้อยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสอง และเราก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์มีนบุรีเสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนี่เองนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังสามนะครับ มีรถเข้าใหม่แล้วนะ คันล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งเอาเข้ามาตอนที่ผมรีวิวอยู่อันนี้คือตอนเย็นของเย็นวันเสาร์เลยนะ ใครที่เห็นคลิปนี้คือบอกเลยว่าได้เห็นคันคนแรกแน่นอนนะสำหรับ Fortuner ครับ สองจุดแปด ขับสอง ปี หนึ่งเก้าจุดยี่สิบ สีขาวมุกเลขไม่น้อยแค่หลักหมื่นโล หกหมื่นโลครับคันนี้ ทะเบียนนี้เลยครับ สองสองเจ็ดสอง ใครหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สนใจโทรหาผมด่วน ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไม่อยากให้พลาดนะครับ นี่รถสวยแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวดูสภาพไปพร้อมกันดีกว่าว่าแรกเข้าเป็นยังไงนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ นะเหมือนจะมีการไปตกแต่งในส่วนของตัวกระจังด้านหน้ามาใหม่นะครับ แต่ว่าก็คือยังสวยอยู่นะครับ นี่ไฟหน้าเป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับ ตัวกันชนเนี่ยจะเป็นเหมือนในส่วนของตัว รุ่น ที อาร์ ดี นะ ตัวกันชนนะครับ แล้วก็มีการติดคำว่า Fortuner บริเวณฝากระโปรงด้านหน้ามาด้วยนะครับ แต่โดยรวมคันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเขาใส่มาแบบ clean ๆหล่อๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปล้างแล้วออกมาสวยคันนี้นะครับนี่แล้วก็ล้อแม็กนี่ดูล้อแม็กเขาให้เขาได้ลายใหม่มาเลย นะล้อแม็กขอบ สิบแปด ลายใหม่เลยนะ สีดำนะครับ ยางปี ยี่สิบสอง ของ Bridgestone นะคันนี้มาพร้อมยางปี ยี่สิบสอง ของ Bridgestone ตัวโช้คอัพช่วงล่างสภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกันกระแทก กันแข้งด้านหน้านะครับ ยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่ นะนี่เลยนะคันนี้เปิดราคาอยู่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เท่านั้นเอง นะอันนี้รถเข้าใหม่เลยยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับ นะยังไม่ได้ล้างกระจกบานหน้าเนี่ยยังเป็นของเดิมอยู่เลยภาษีคันนี้ถึงเมษาหกแปดแต่น่าจะมีการต่อให้ใหม่ นะนี่เดี๋ยวให้ดูสภาพแรกเข้านะครับ แต่ละจุดเลย ตัวบันไดข้างนะครับ เป็นสีบรอนซ์สีเงินสลับดำนะครับ สภาพสวยอยู่นะกระจกข้าง ตัวกรอบไม่มีรอยเบียดมานะครับ มือจับเป็น keyless นะครับ มือจับเป็น keyless อันนี้ผมให้ดูรายรายละเอียดตัวรถก่อนเรื่องสี นะครับ เหลี่ยมมุมคมสันสวยๆเลย สภาพสมบูรณ์ นะครับ รวมไปถึงหลังคา หลังคาก็สภาพดีนะครับ เสาวิทยุครีบฉลาม ไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์ สภาพสวยโอเค กระจกบานหลังอันนี้ part เดิม นะ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้คันนี้ด้วยนะ นานๆจะเข้ามาทีที่เป็นแบบนี้นะ แล้วล้อลายแบบนี้มีอยู่แค่คันเดียวด้วย ล้อแม็กลายสวยด้วยนะครับ นี่ ไม่มีรอยเบียดนะครับ รอยเบียดแบบเบียดฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยมาไม่มีนะ ใส่มาแล้วดูดูสวยลงตัวเลยคันนี้ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ใครสนใจโทรด่วนครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 รีบจองนะครับ ก่อนรถไม่อยู่คันนี้ สวยแน่นอน เดี๋ยวพอล้างเสร็จแล้วรถจะออกมาสวยมากนะ เอามาดูกันต่อนะครับ ไฟท้ายยังเป็น แอล อี ดี เหมือนเดิมโคมเดิมครับ ตัวรุ่น สองจุดแปด คิ้วท้ายโครเมียม พร้อมกล้องมองหลัง นะ นี่เลยนะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ แล้วก็ตัวกันชนเองก็ไม่มีร่องรอยของการครูดอะไรมาไม่มีนะ ไม่มีร่องรอยการครูด นี่ไฟทับทิมอยู่ครบ ตัวช่วงล่างนะ คันนี้มีการเอาล้อแม็กออกไปนะครับ ล้ออะไหล่เดี๋ยวต้องมาใส่คืนเข้าไป นะครับ อันนี้ช่วงล่างตามนี้เลย ส่วนประตูท้ายก็จะได้เป็นไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติอยู่แล้ว นะ นี่ประตูท้ายไฟฟ้า อ๋อ ด้านในคันนี้เขาใส่พรมเข้ารูปแบบหกชิ้นมา มีปูพื้น แล้วก็ ปูกันรอยบริเวณเก้าอี้นั่งมาให้ ตรงนี้ดูท่าแล้วน่าจะต้องเอาออกนะครับ เพราะเจ้าของเดิมเขามีตัดตรงนี้ออกไป แต่พื้นพรมนี่คือเดี๋ยวต้องไปดูดฝุ่นออก ยังคงสภาพสวยอยู่ นะ ตัวเก้าอี้ส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยฝุ่นนะ เป็นคราบเลอะมากกว่า นะครับ รอยฉีกขาดอะไรหนักๆมาไม่มีนะ ให้ดูเพดาน รายละเอียดตัวเพดานด้านใน นะครับ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะคันนี้ อันนี้ผมให้ดูแบบรถเข้าใหม่แบบเดิมๆก่อนใครเลยนะ หัวน็อต หัวน็อตเดิม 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 นะครับ นี่ดูเลยสภาพ สภาพสวยๆ มีฝุ่น เป็นเรื่องธรรมดาครับ รถเพิ่งเข้าร้าน นะ เดี๋ยวไปปรับสภาพ ส่วนแผงท้ายด้านในเรียบร้อยดีสะอาดสะอ้านนะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีเลย เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ อันนี้ประตูท้ายไม่มีร่องรอยการชนมาด้วยนะ นี่ตัวสติกเกอร์ยังคงติดอยู่ครบนะครับ สวิตช์ฝาท้ายนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ แล้วก็ใช้งานทำงานได้ปกติเลยทั้งตัวระบบไฟของตัวรถคันนี้นะครับ ย้ำราคาครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับ สองจุดแปด ขับสอง ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้มีคันเดียวในร้านนะ ที่จะได้รถสภาพแบบนี้มานะด้วยแล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะครับอ่ะมาดูแชสซีกันต่อ ตัวแชสซีโครงสร้างตัวรถนะครับ แชสซีไม่มีร่องรอยการตัดต่อใดๆมานะ ล้อแม็กยางอะไรอย่างเงี้ย ดอกยางยังเต็มอยู่ แล้วก็ได้ล้อแม็กมาสวยด้วยอย่างที่ผมบอกไปคันนี้นะครับอ่ะมาดูเลขไมล์ดีกว่า นะ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ นะครับ ย้ำนะครับ ใครที่เข้ามาชมอยู่คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้าร้านมานะ รถเพิ่งเข้าร้านยังไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้สภาพมาจากต้นทางเลยเพิ่งลงเทรลเลอร์มา อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์ เลขไมล์หกหมื่นเก้า อ่า ไมล์น้อยนะครับ ใครหาอยู่รีบทักเลยนะ รีบโทรเลยนะ คันนี้เลขไมล์หกหมื่นเก้า และดูพวงมาลัยคันนี้นะครับ คือพวงมาลัยเขาสวยมาก ดูพวงมาลัยเขา มันจับ มันกระชับมือนะ เวลาเราจับเห็นไหมเนี่ย เวลาเราจับแบบเนี้ย นะครับ เออพวงมาลัยสวยนะครับ แล้วก็มี Cruise Control นะครับ Paddle Shift มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ปกตินะ เฮ้ย พวงมาลัยลายสวยครับอันนี้ พวงมาลัยสวย พวงมาลัยสวย ส่วนหน้าจอทัชสกรีนก็จะเป็นของตัวรุ่น สองจุดแปด อยู่แล้วครับ นะ รวมถึงตัวกล้องมองหลังนะครับ ใช้งานทำงานได้ปกติภาพแสดงผลตามปกติเลยนะ อันนี้หน้าจอเครื่องนี้ของ Toyota ส่วน แอร์ก็จะเป็น แอร์ ออโต้ มีช่องเสียบ Power Outlet ช่องเสียบนี่ ยู เอส บี เสียบตรงนี้ได้ นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะ กุญแจ มีตัวแท็กกุญแจด้วยเวลาไปปั๊มกุญแจสำรองนะครับ นี้ใส่มาให้ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติ มี Eco Mode Power Mode นะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถลและ Auto Start Stop มีมาให้นะครับ เอามาดูกันต่อนะครับ สำหรับคอนโซลนะครับ ตัวคอนโซลนี่ เก๊ะ นะครับ บุ soft touch มาเลย นะ เอกสารตรงนี้เดี๋ยวต้องให้ช่างเขาไปเก็บอีกทีหนึ่งนะ รถเพิ่งเข้าร้านมาผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ยังไม่เห็นรายละเอียดตัวสำเนาตัวรถนะครับ อันนี้คือยังไม่เห็น นะ นี่ดูเลยสภาพตัวเบาะ ตัวรุ่นนี้ สองจุดแปด ขับสองอ่ะ มันจะได้เบาะสีน้ำตาลเหมือนตัว สองจุดสี่ ขับสอง แต่จะแตกต่างในส่วนของ เอ่อ ออปชั่นบางอย่างอย่างตัวจออะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็ตัว Cruise Control นะครับ Airbag เจ็ดใบเหมือนกันนะครับ กระจกได้เป็นออโต้ทุกบานเลย ออโต้ทุกบานนะ ตัวกระจกนี่เลยนะครับ ให้กระจกเป็นออโต้ไฟฟ้าทุกบาน นะครับ คือรายละเอียดตัวรถอ่ะสวยเดิมหมด หนังหนึ่งไม่มีฉีกขาดนะครับ ตัวประตูกระจกก็เป็น part เดิม นะ แล้วก็ตัวหัวน็อตนะครับ หัวน็อต หัวน็อตสภาพเดิมสมบูรณ์นะครับ หัวน็อตสภาพเดิมสมบูรณ์ สีไม่ได้ทำไม่ได้เก็บงานสีมาด้วย นะ คันนี้ไม่ได้เก็บงานสีมานะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยรถมันก็เดิม นะ น่าใช้นะครับคันนี้นะ มีคันเดียวเลย เก้าแสนกว่าบาท ผ่อนเริ่มต้น หมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง ได้เบาะสวยๆตึงๆแบบนี้เลย รถใช้น้อยครับ ไม่มีกลิ่นอับชื้น จมน้ำอะไรพวกนี้ไม่มี ส่วนใหญ่จะเป็นฝุ่นมากกว่า นะ เจ้าของเดิมดูแลดี เนี่ยกระเป๋าจิงโจ้ไม่ได้ใช้เลย นะครับ กระเป๋าจิงโจ้ไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ป้ายแท็กอันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า แต่จด ยี่สิบ นะ คันนี้นะครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจโทรด่วนครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับสำหรับคันนี้นะ ผ่อนเริ่มต้น หมื่นห้าพัน ห้าร้อย มีคันเดียวในร้านที่มาสภาพแบบนี้สเปคแบบนี้นะครับนี่ดูเลยสวยทุกจุดจริงๆรายละเอียดตัวรถสวยทุกจุดมีพรมเข้ารูปมาให้เบาะปรับไฟฟ้าแอร์แบ็กเจ็ดใบเบาะนี้คือน่าจะไม่ต้องการปรับสภาพ ไปการเก็บงานแล้วนะเพราะเบาะเขาตึงจริง เบาะตึงๆสวยๆแบบนี้เลย สวยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตะเข็บเม็ดอาร์คครับแผ่นเหล็กประกบกันสวยเลย ไม่มีชนซ้ายขวา นะครับ หัวน็อตหัวน็อตเดิมเหมือนกัน หัวน็อตเดิมเหมือนกันนะครับสีฝั่งนี้ไม่มีร่องรอยการเก็บสีครับไม่ได้เก็บสีมาเหมือนกัน แล้วก็ตัวแผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหน้าซ้ายกระจกยังคงเป็น part เดิม หุ้มหนังอะไรต่างๆครบถ้วนนะครับ รายละเอียดดีมากนะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่ารายละเอียดดีจริงๆนะครับ รถไม่ช้ำ รถไม่ช้ำรถไม่ช้ำเลย ดูโครงสร้างตัวรถเสา C เสา B ต่างๆรายละเอียดทุกจุดที่ผมให้ดูนี่คือรายละเอียดของรถแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพ นะครับ ผมถือว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มและกำไรมากนะราคาไม่ถึงล้านได้ได้รถที่มีการแต่งมาแล้วนะครับแต่ว่าแต่งแบบคลีนคลีนหล่อๆนะครับแล้วก็ได้ไมล์น้อยมือเดียวนะครับราคาดีผ่อนถูก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเริ่มต้นสนใจรีบโทรเข้ามาเลยครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นัดดูรถได้เลยผมอยู่เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนะครับที่สำคัญนะทุกอาชีพออกรถได้หมดมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะเริ่มต้นนะ สองจุดสี่เก้า โหต่ำมากนะใครสนใจคันนี้รีบโทรรีบทักจำทะเบียนไว้สองสองเจ็ดสองรถยังว่างเพิ่งเข้ามาเลยนะครับอ่ะทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับผมให้ดูห้องเครื่องด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงมีร่องรอยการชนหนักมาไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลมาเลยนะครับเครื่องยนต์เดิมครับคันนี้ไม่มีการไปปรับจูนอะไรมาแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเรามองด้านข้างนะมันจะไม่มีคราบเยิ้มรั่วซึมนะครับของตัวน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆนะไม่มีนะครับอุปกรณ์ในห้องเครื่องสภาพสมบูรณ์ พัดลมหน้าเครื่องทำงานปกติเลยนะครับตัวแท้งน้ำยานะครับหม้อน้ำด้านหน้านะครับตรงนี้สภาพสวยสมบูรณ์โอเคเลยนะครับแบตเตอรี่เป็นของ เอฟ บี แบตเตอรี่ครับตรงนี้เดี๋ยวเช็คระบบไฟให้อีกทีนึงนะครับแล้วก็หัวน็อตนี่หัวน็อตคันนี้ไปใส่ตัว โช้ค ฝากระโปรงหน้ามานะมันก็อาจจะมีการถอดตัวน็อตยึดนะครับแต่ว่ารถเองเนี่ยไม่มีการชนหนักมาด้านข้างแผ่นเพจมีให้เห็นอยู่นะครับเพจมกสภาพสมบูรณ์ ตัวโครงสร้างด้านหน้า รูน็อตต่างๆสภาพสวยเลยนี่ตัว L นะครับด้านหน้าตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับด้านหน้าขวาก็จะเป็นตัว R นะนี่สภาพเดิมเลยเดิมหมดจริงๆนะครับใส่โช้คค้ำคู่หน้ามาให้ของโรงงานโตโยต้านะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงเองอันนี้ฝากระโปรง part เดิมโรงงานแน่นอนนะครับตัวหนังสือยังคมๆอยู่แบบนี้ แล้วก็โครงสร้างทุกจุดที่ผมให้ดูไม่มีรอยสนิม ไม่มีคราบเยิ้มไม่มีรอยสนิม ฝากระโปรงด้านใน แผ่นกันความร้อนยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่และตัวฝากระโปรงเองนะตัวซีลเนี่ยพวกซีลพวกนี้ซีลเดิมบางมาก ซีลเดิมๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ สติกเกอร์ติดอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คกลมคมชัดเจนรูน็อตกลมคมชัดเจนเช่นกัน นะครับ โดยรวมนะครับรถคันนี้น่าใช้ นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้แล้วก็สเปคแบบนี้นะครับ นานๆจะเข้ามาทีสำหรับตัวรุ่น สองจุดแปดขับสอง ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะ จำเลขทะเบียนคันนี้ไว้นะครับคันนี้เลขไมล์ หกหมื่น โลนะครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์จะผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบทุกอาชีพย้ำนะครับทุกอาชีพคำว่าทุกอาชีพนี่คือผมบอกเลยว่าทุกอาชีพออกได้หมดติดต่อสอบถามพูดคุยกันออกรถได้เลยดอกเบี้ยต่ำมากตอนนี้นะครับ สอง จุด สองจุดสี่เก้า เริ่มต้นนะครับค่างวด หนึ่งหมื่นห้าพัน ถือว่าไม่แพงนะครับได้รถปีใหม่ๆไม่น้อยมือเดียวแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่อยากให้พลาดใครสนใจดูคลิปนี้จบรีบโทรหาผม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 รถอยู่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยมินบุรีกรุงเทพนี่เองนัดผมดูรถได้ทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้ามีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันเหมือนกันใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยตัวรุ่น ที อาร์ ดี ขับสี่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ